กราบเรียนท่านคณะกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์ด้านเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนทุกท่านด้วยความเคารพ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากวิทยาลัยการอาชีพสตึก วันนี้เราจะมาเสนอสิ่งประดิษฐ์ ทิพย์วารี โดยเพื่อนร่วมงานดังต่อไปนี้ 1. นางสาววิลาการแสนกล้า 2. นางสาวกัลยาแสนจันทร์ และ 3 ตัวดิฉันเองนางสาวมินตายิงลำค่ะ โดยมีครูที่ปรึกษาดังต่อไปนี้ 1. คุณครูลือเดชบุญโยดม หัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 2. คุณครูขวัญเรือนนันทแสง 3. คุณครูกิติศักดิ์แสวงสุข และ 4. คุณครู จารุมาศยะบุญมี
Description of feature. The first is it a hand washing device that facilitates hand washing and cleaning for health and home campaign to save water, can reuse water. 2. Use in community resources. 3. Can move. 4. Help prevent COVID-19.
รายละเอียดของวัสดุอุปกรณ์ 1. ถัง 2. ท่อ PVC 3. ข้อต่อท่อ 4. สะดืออ่าง 5. เชือก 6. เข็มขัดรัดท่อ 7. กาวติดท่อ 8. เทปผ้า 9. ถังใส่น้ำ และ 10. ชุดกรองน้ำ
ค่ะ ประโยชน์คาดว่าที่จะได้รับ 1. ได้อำนวยความสะดวกสบายในการล้างมือ และ ความสะอาด ถูกสุขอนามัยค่ะ 2. ช่วยรณรงค์การประหยัดน้ำสามารถนำน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ 3. ช่วยในการลดค่าใช้จ่ายของวิทยาลัยค่ะ 4. ช่วยป้องกันโควิด-19 ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นการแนะนำขั้นตอนการใช้งานของสิ่งประดิษฐ์ทิพย์วารีค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เหยียบแท่งดันน้ำเพื่อให้ระบบน้ำดันน้ำขึ้นมาเพื่อใช้ล้างมือค่ะ ขั้นตอนที่ 2 มีน้ำยาล้างมือ ช่วยให้ทำความสะอาดค่ะ ขั้นตอนที่ 3 มีกระดาษทิชชู่ไว้สำหรับเช็ดมือค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ น้ำที่เราใช้แล้วจะกลับมาที่เครื่องกรองน้ำอีกครั้ง เพื่อกลั่นเป็นน้ำสะอาดนำมาใช้ล้างมือใหม่ในครั้งถัดไปได้ค่ะ
ค่ะ ข้อควรระวัง 1. ควรเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละ1ครั้ง 2. ควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำเดือนละ1ครั้งค่ะ ค่ะ วิธีการบำรุงรักษา 1. ควรเก็บรักษาในที่ที่ถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ 2. เปลี่ยนระบบน้ำและไส้กรองน้ำตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์ด้านเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน ทิพย์วารี ขอขอบคุณค่ะ
This is Inversion Thipwaree. Thank you very much.